กองทัพภาคที่สองได้เปิดเผยว่านี่มันใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย กระสุน BM-21 ตกใกล้โรงพยาบาลพนมดงรัก ที่จังหวัดสุรินทร์ อารอบที่แล้วกรกฎาคมวันแรกเลยจำได้ใช่ไหม โรงพยาบาลพนมดงรักอ่ะ
ค่ะ
โดนเข้าไปนั่นน่ะ รอบนี้มาแล้ว อันนี้เป็นทางการด้วยกองทัพภาคที่สองว่าเมื่อตอน แปดโมงสี่สิบนาทีที่ผ่านมา
บอกว่ากระสุน BM-21 ตกใกล้โรงพยาบาลพนมดงรัก ปัจจุบันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและชุดแพทย์เข้ามาอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยเรียบร้อย
อืม นี่ฮะเอาย้ำอีกทีหนึ่ง แปดโมงสี่สิบนาทีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
กระสุน BM-21 ตกใกล้โรงพยาบาลพนมดงรักค่ะ
อืม
ปัจจุบันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและชุดแพทย์เข้ามาอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยเรียบร้อย
อืม อ้าว ติดตามสถานการณ์อย่างกระชั้นชิดอ้าวของเมื่อวานนี้พี่เคลียร์ไปหมดแล้ว อันนี้ไปอยู่ในบังเกอร์แล้ว
นี่ภาพอยู่ในบังเกอร์เป็นผู้ป่วยนะคะ ที่เคลื่อนย้ายมา
โอ้ตาย โอ้โห นี่ไง ฮุนเซน เมื่อวานนี้ตอนเช้าที่เรานำเสนอไปบอกหมดความอดทนและรอมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่ออพยพประชาชน
ค่ะ
และเริ่มตอบโต้อย่างดุเดือดตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ รายงานตัวเลขขึ้นมาหน้าจอซิ กองทัพภาคที่สองรายงานตอนห้าโมงเย็นไม่นับหลังจากนั้นนะ ว่า BM-21 เข้ามากี่ลูกอ่ะ
เยอะมากค่ะ
อ่า BM-21 อาจจะรวดกี่ลูก อ่ากี่ชุด แล้วก็มีกระสุนปืนใหญ่อีกเป็นจำนวนมากเมื่อวาน อืม เอานี่ ท่านผู้ชมคิดแทนเลย สงสัยเขมรโทรหาทรัมป์ก่อนแง่เลย ตายอ้าว
นี่ค่ะ
นี่ไงเฟิร์นทบทวนสิ
นี่บอกหนาแน่นแค่ไหนถามใจดูพื้นที่กองทัพภาคที่สองจรวด BM-21 ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง
ร้อยยี่สิบห้าครั้งแต่ละครั้งกี่ลูกอ่ะ
กระสุนจรวด ห้าพัน นัด
นี่ไงห้าพันนัด และ โดนพีชีพ
สามสิบสาม พื้นที่ค่ะ
อืมฝั่งไทย อ่ะ ก็มีการโจมตีไปทางเป้าหมายทางการทหารยุทธศาสตร์ แม้ภาพจะดูจะเป็นอาคารคาสิโนนะ หรืออาคารสแกมเมอร์เนี่ยแต่ทั้งหมด กัมพูชา เอาอาคารเหล่านี้เป็นที่ซุกซ่อนกำลังอาวุธ
ใช่
เป็นคลังอาวุธ
ดัดแปลงทำเป็นที่เก็บจรวดเนี่ยแหละค่ะ
อ่านั่นแหละฮะท่านผู้ชมนี่หลายจุดที่เราโจมตีเนี่ยเป็นที่มั่นทางทหาร ที่น่าสนใจที่สุดก็คือกลางเมืองสำโรง
ค่ะ
อุดรมีชัย ไอ้จุดนี้เนี่ยมันเป็นคลังอาวุธเก็บไอ้จรวด BM-21 เอาเพราะฉะนั้นเวลาโจมตีเข้าไปเนี่ยมันถึงดังขึ้นต่อเนื่องไง พอตุ้มเข้าไปปุ๊บจากนั้นไอ้ตัวระเบิดที่เก็บเอาไว้มันก็จรวดมันก็ตุ้มตุ้มตุ้มดังต่อเนื่องแบบนี้
មេអើយនេះសេពីមេអះពងបេញមេពងបេញ។
ក្រោយមកធ្លាក់ខ្លាំងណាស់
แน่นอนว่าฮุนเซน เขาเตรียมบทเอาไว้ฟ้องแล้ว เชื่อได้เลยบทเขาเป็นไงรู้ไหม
ค่ะ
วันอาทิตย์ฝ่ายไทยไปยิงเขา
ក្រោយមកធ្លាក់ខ្លាំង
ทั้งที่เขาแค่เข้ามาดู อ่าไอเหตุการณ์ตอนบ่ายสอง
ค่ะ
แล้วจากนั้นเมื่อวานนี้ตอนเช้าไม่ใช่เมื่อวานวันจันทร์อันนี้บทของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต ฝ่ายไทยก็เปิดฉากโจมตี โดยที่กัมพูชาไม่ได้ตอบโต้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ
ค่ะ
เขารอเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยความยากลำบาก ฮุนมาเน็ตอาจจะพูดแบบเสียงสั่นเครือ <laughs> ประมาณว่า อพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ เราได้อดทนตลอดทั้งวันจันทร์นะ ไม่ตอบโต้เลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยทรัมป์อาจจะไม่มีความเฉลียวที่จะถามว่า อันและทหารไทยที่ตายกับที่บาดเจ็บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ที่โดนเสื้อเกราะแล้ว โอ้โฮ ดวงเป็นลูกอยู่ตรงหน้าอกอะค่ะ
ไอ้เสื้อก่อนนวันอาทิตย์วันจันทร์อีกเป็นสิบ
ค่ะ
วันจันทร์เสียชีวิตหนึ่ง อาที่กัมพูชาบอกเราไม่ได้ตอบโต้เลยแม้แต่ครั้งเดียว มาลีนเนี่ยแถลงแบบนั่งแถลง เรายังยืนยันว่ายึดมั่นในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ข้อตกลงหยุดยิง เราไม่ได้ตอบโต้เลยตลอดทั้งวันจันทร์ ทรัมป์จะมีความเฉลียวไหมที่จะถามว่าเอ้าเฮ้ยแล้วไทย soldier เนี่ยทำไมบาดเจ็บแล้วก็ตาย
ค่ะ
เออนี่ไง
ท่านนายกต้องแจงไหมคะอย่างเงี้ย
คาดการได้เลย ฮุนมาเน็ตก็จะทำเสียงสั่นเครือ บอกกับอาทรัมป์ต่อไป Mister President ประชาชนของเรา ต้องอพยพ ลำบาก ท่านอยากจะดูภาพไหมท่านส่ง add ไลน์มาสิเอาไม่ใช่ทำไม่ใช้ไลน์ส่ง WhatsApp มา เดี๋ยวข้าพเจ้าจะส่งภาพนักเรียนที่หลบหนีออกจากพื้นที่โรงเรียนในเช้าวันจันทร์ Mister President ท่านดูภาพนี้บทนี้มันเตรียมไว้แล้ว นึกออกใช่ไหม นี่ไง ไอจะส่งคลิปไปให้ Mister President ดูนะ
นี่คลิปเด็กๆ กัมพูชา
อ่าแล้วก็บอกวันจันทร์นี่เราไม่ได้ตอบโต้เลย กระทั่งเราอพยพประชาชนของเรา อ่า Mister President you รู้ไหมว่าคนเป็นแสน อ่า I จะส่งคลิปให้ you ดูนะ อ่าการอพยพประชาชนคนกัมพูชาอ่าคลิปที่อ่า Fake News อ่ะ รายงานอพยพกันวุ่นวายน่ะ
ค่ะ
ส่งให้ทรัมป์ เราไม่ได้ตอบโต้เลยเราปกป้องประชาชน พลเรือนคนกัมพูชาช่างน่าสงสาร แล้วพอผ่านวันจันทร์ไปเท่านั้น เราจึงเริ่มตอบโต้บ้าง เนี่ยบทของคนมันได้ต้องประมาณนี้ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะปัญหาคือคนอนุทินอ่ะเตรียมหรือยัง อ่ะทรัมป์บอกเดี๋ยวจะโทรหาแล้วนะ คุณยุทธทำไมเอาภาพเด็กหนีตายมาล้อเลียน อ่านี่เป็นภาพซึ่งทางการไทยกองทัพไทยยืนยันว่า มันคือภาพที่ไม่เป็นความจริง ไม่ใช่เหตุการณ์ปัจจุบันเพราะ มันเป็นเหตุการณ์ซึ่ง กัมพูชาอพยพไปทั้งหมดก่อนแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ณวันวอเวลานอนนึกออกใช่ไหมผมไม่ได้เอามาล้อเลียน
คือไม่ใช่ไม่ใช่เกิดเหตุเลย ไม่ใช่วันที่เกิดเหตุ
อืม กองทัพไทยได้ยืนยันแล้วมันไม่ใช่วันที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
อ่าพอ อ่าทั้งหลายทั้งปวงนี้ อ่า อ่าผมก็จะโดนอีกใช่ไหมเนี่ย อ่าคาดการว่า อ่าพี่ยุทธคิดบทให้ไทยบ้างบ้า ไม่ได้ อ่าในมุมของความเป็นจริงก็คือว่าวันนั้นเนี่ยต่างคนต่างอพยพ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ เพราะของเราเราก็มีคำสั่ง
ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
ตั้งแต่วันอาทิตย์เลย
สื่อกัมพูชาก็รายงานตั้งแต่วันอาทิตย์ ต่างคนต่างอพยพตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว แล้วทหารไทยถึงบอกว่า แล้วมันมีภาพโรงเรียนวันจันทร์ได้ยังไง นี่ไง
งั้นแปลว่าก็ต้องออกไปก่อน
แต่กัมพูชาเนี่ยเขาจะมีการเตรียมการมาทุกขั้นตอน
ใช่ ใช่
กับการที่จะมีสตอรี่กับเรื่องราว คาดการได้เลย ว่าคุณมันจะต้องบอกกับทรัมป์ยังไง อืม ไหน อ้าว อัตกี้ถึงไหน เฮ้ย นี่จะไปเรื่องอื่นบ้างไหม
เมื่อกี้เรารายงานไปว่ามีมี
อ่า
BM-21 ตกใกล้โรงพยาบาลพนมดงรักค่ะ
อืม
แล้วก็นำผู้ป่วยเข้าไปหลบอยู่ในบังเกอร์แล้ว
อ่ามาดูฝ้าของนายกไทยเมื่อวาน พอได้รับรายงานเรื่องทหารเสียชีวิต อ่าท่านนายก มีความรู้สึก แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยพูดได้เสียงสั่นเครือนะ ว่าการสูญเสียทหารสูญเสียคนไทย ถึงขนาดนี้เนี่ยทหารไทยสูญเสียไปทั้งหมด เดี๋ยวดูตัวเลข เสียชีวิตสี่นายบาดเจ็บห้าสิบแปด
ค่ะ
ตอนที่รายงานเมื่อวานน่าจะเป็นสามนายไปฟังเสียงนายกตอนที่รับทราบเรื่องการทหารไทยเสียชีวิตเพิ่ม
ก็ต้องดูแล ต้องถือว่าเป็นวีรชน นะครับเป็นวีรบุรุษที่ปกป้องประเทศเอาชีวิตเข้าปกป้องประเทศต้อง
อืม
ต้องยกย่องสรรเสริญแล้วก็ต้องดูแลตัวครอบครัว นะครับของเขา ให้ให้ดีที่สุด
อย่างคุณฮุนเซนเขาออกมาโพสต์นะคะบอกว่าจะยกระดับการตอบโต้ด้วยตรงเนี้ยค่ะ
เรา
มันเลยทำให้เราสูญเสียเยอะด้วยไหมคะ
เรา เรา ไม่พูดถึง คนที่ที่ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องนี่คือประเทศไทยนะครับ เราดูแลคนไทยอย่างเต็มที่เราปกป้องอธิปไตยของเราอย่างเต็มที่ การสูญเสีย การสูญเสีย ทหารสูญเสียคนไทยในการเมื่อในเมื่อในในช่วงที่เขาต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศ และต้องมี ต้องถือเป็นต้นทุนและต้องมีการชดใช้ต้องมีการรับผิดชอบ
อาจจะเห็นได้ว่าท่านนายกเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ท่านสั่นเครือ
ค่ะ
เสียงสั่นจริงๆนะ อ่านึกภาพตอนที่ท่านนายกรอบก่อนนะที่ทหารเหยียบกับระเบิด
ค่ะ
อาทิตย์ท่านไปเยี่ยมกำลังพล
ที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเลย
ที่ท่านปาดน้ำตาเลยจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
นายอนุทินนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล อันนี้น่าจะที่พรรคภูมิใจไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่พักเมื่อวาน
ที่ไปประชุมพรรค แล้วก็เปิดตัว บ้านใหญ่ไกลวัดนุสรณ์
สมุทรสาครนะคะ
อ่านี่ไง โรงพยาบาล มี BM-21 มาตกใกล้ๆโรงพยาบาล ปัจจุบันได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยและชุดแพทย์เข้ามาอยู่ในบังเกอร์ดูภาพนี้ นี่ฮะ ล่าสุดตกมาหกนัด
โอ้
อย่าเรียกว่านัดหกลูก
ค่ะ
มันเป็นจรวด BM-21 อ่ะ อ่าที่ยิงทีเดียวหลายลำกล้องอ่ะ หกลูก อ้าว อ่าขณะนี้ ผู้ป่วยกับชุดแพทย์ต้องอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยแต่เรียบร้อยแล้ว อยู่ในบังเกอร์นะฮะ อืม